Good morning, student. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องThe house อ่านพร้อมครูอีกครั้งนะคะ The house เก่งมาก โอเค The house แปลว่าบ้านนั่นเอง ซึ่ง the house เนี่ยก็จะมีความหมายแปลว่าบ้าน เหมือนกับคำว่าอะไรคะจำได้ไหม home ใช่คำว่า home ก็แปลว่าบ้าน เหมือนกับคำว่า house นั่นเอง ต่อไปนะคะ next คุณครูจะมีภาพมาให้นะคะ แล้วเดี๋ยวให้นักเรียนลองทายว่าภาพนี้หมายถึงห้องไหนนะคะดูซิว่าอันนี้หมายถึงห้องไหนเอ่ย มีเตียงนอน มีหมอน ผ้าห่มนะคะ คิดว่าเป็นห้องอะไรเอ่ย ถูกต้อง bedroom แปลว่าอะไรคะ ห้องนอน ห้องนอนนะคะ อ่านตามครูอีกครั้งนะคะ Repeat after me. Bedroom. Again, bedroom. ห้องนอนนะคะ ต่อไป ดูซิว่าเป็นห้องอะไรเอ่ย มีอ่างอาบน้ำด้วย มีโถส้วมนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก อ่างล้างมือ คิดว่าห้องนี้เอาไว้ทำอะไรคะ ถูกต้อง very good เอาไว้อาบน้ำนั่นเอง เราเรียกห้องนี้ว่า bathroom นะคะ Repeat after me. Bathroom. Bathroom แปลว่า ห้องอาบน้ำ ต่อไปนะคะทายซิว่าห้องนี้ห้องอะไรเอ่ย มีทีวีนะคะ แล้วก็มีโซฟาเอาไว้นั่งเล่นด้วยนะคะ ห้องนี้เราจะเรียกว่า living room. Again, repeat after me. Living room. Again, living room. ห้องนั่งเล่นนั่นเอง ต่อไปนะคะห้องนี้ง่ายมากๆเลย เพราะว่าอะไรเอ่ย มีหม้อหุงข้าว มีผลไม้ มีโต๊ะกินข้าวนะคะ ดังนั้นจะต้องเป็นห้องอะไรเอ่ย kitchen เก่งมาก kitchen ห้องครัวนั่นเอง โอเค repeat after me. Kitchen. ไม่ใช่ kitchen นะคะนักเรียนต้องเป็น kitchen. Again, kitchen. Very good. Okay, next.
ต่อมาเราจะมาดูคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของต่างๆ ภายในบ้านของเราดีกว่านะคะ อ่ะ มีอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือ lamp อ่านพร้อมครูนะคะ lamp แปลว่าเลย โคมไฟ ถูกต้อง โคมไฟนะคะ ต่อไป อ่ะ ง่ายมากอันนี้ คืออะไรเอ่ย ตู้เย็น เก่งมาก อ่ะ ตู้เย็นในภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า fridge fridge ตัวท้ายนะคะ เราจะใส่คำว่า ch ch ไปด้วยนะคะ อ่ะ โอเค repeat after me fridge again fridge very good แปลว่าตู้เย็นนั่นเอง เอาไว้ทำอะไรคะ แช่ของกินนั่นเอง ต่อไป อ้าว อันนี้ง่ายมาก เป็นคำง่ายๆเลยนะคะ อ่ะ ทายซิว่าอันนี้เรียกว่าอะไร bed แปลว่า เตียงนอนนั่นเอง again repeat after me bed bed เตียงนอน เก่งมากค่ะนักเรียน อ่ะ ต่อมา อันนี้นะคะ อ่ะ ทายซิว่าอันนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ย เอาไว้อุ่นอาหาร เอาไว้อบนั่นเอง อบอะไรได้บ้าง อบเค้ก หรือว่าไก่ หรือว่าอาหารที่เราทำไว้แล้วนะคะ สามารถเอามาอุ่นได้ในเครื่องนี้นะคะ อ่ะ เครื่องนี้ก็เรียกว่าอะไรเอ่ย microwave again microwave แปลว่าอะไร เตาอบ ถูกต้อง อ่ะ เก่งมาก ต่อมา อันนี้คิดว่าเป็นอะไรคะ เราเอาไว้ทำอะไรเอ่ย ทุกคนรู้จักไหมเอ่ย ฝักบัวนั่นเอง เราเอาไว้ทำอะไร อาบน้ำถูกต้อง อ่านพร้อมครูนะคะ repeat after me shower again shower แปลว่าอะไรเอ่ย ฝักบัว ถูกต้อง very good โอเค อ่านตามครูอีกครั้งนะคะ shower ฝักบัว very good อ่ะ ต่อมา อันนี้ทุกคนน่าจะเคยใช้ใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย toilet again toilet แปลว่าอะไรเลย โถส้วมถูกต้อง อ่ะ อ่านพร้อมครูอีกครั้งหนึ่ง toilet toilet แปลว่าโถส้วมนั่นเอง โอเค next ต่อมาเราใช้ทำอะไรเอ่ย ทำอาหาร เราเรียกในภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ pot แปลว่าหม้อ โอเค again repeat after me pot สังเกตว่าตัวท้ายจะมีตัว t นะคะ ดังนั้นเราจะมีคำว่า t เบาๆออกมาด้วยตอนท้ายนะคะ Again, pot. Very good. แปลว่าอะไรเอ่ย หม้อนั่นเอง โอเค Next. ต่อมาเป็นอะไรคะตู้เสื้อผ้า ในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกว่า closet. Again, closet. จำได้ไหมคะที่ครูบอกไปเมื่อกี้ว่าตัว T ตามหลังเราจะต้องมีเสียง t ออกมาตอนท้ายเสียงนะคะ โอเค ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้ง closet แปลว่าอะไรเอ่ย ตู้เสื้อผ้า อ่านพร้อมครูอีกครั้งนะคะ Repeat after me. Closet. Very good. Next. คำนี้มันคืออะไรคะ โต๊ะนั่นเอง ในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า desk. Desk แปลว่าอะไรคะ โต๊ะ สังเกตว่าจะมีตัว s and ตัว k นะคะ ดังนั้นเวลาเราออกเสียงตอนท้ายเราจะมีเสียง k ออกมาเล็กน้อยนะคะอ่ะออกเสียงพร้อมครูอีกครั้งนะคะ desk แปลว่าโต๊ะนั่นเองโอเค Next. ทุกคนเคยใช้ไหมคะอันนี้ เป็นอะไรเอ่ย กระจกนั่นเอง กระจกในภาษาอังกฤษก็คือ mirror. Again, mirror. แปลว่าอะไรคะ กระจกถูกต้อง Very good. ต่อมา อ่ะ ง่ายๆเลย อันนี้เราสามารถทำอะไรได้คะ ดูโทรทัศน์ ดูหนังได้ใช่ไหมคะ เราในภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไร Television. Again, television. อ่านพร้อมครูนะคะ Television แปลว่าอะไรเอ่ย โทรทัศน์ หรือเรียกอีกอย่างว่าทีวีนั่นเอง ต่อมา อ่ะ อันนี้เราไว้ทำอะไรคะ อยู่ในห้องอะไรคะอันเนี้ย ห้องนั่งเล่นใช่ไหม อันนี้คำสั้นๆเลยนะคะ เราจะเรียกว่า sofa. Again, repeat after me. Sofa. Very good. แปลว่าอะไรเอ่ย เก้าอี้นวมหรือว่าโซฟานั่นเองนะคะ โซฟาเนี่ยจะใช้เรียกคำเก้าอี้ที่เป็นแบบเก้าอี้นุ่มๆนะคะ โต๊ะใหญ่เก้าอี้ใหญ่ ๆ นั่นเอง โอเค ต่อมา อันนี้นะคะจะเป็นเนื้อเพลงภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยจดลงใส่สมุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฝึกร้องเพลงกัน ซึ่งเนื้อเพลงนะคะจะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ โอเค นี่คือเนื้อเพลงนะคะ ให้นักเรียนจดใส่สมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฝึกอ่าน ซึ่งครูเนี่ยจะเขียนตัวอ่านไว้ให้ด้านล่างของแต่ละคำนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านไว้ให้คล่องๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงพร้อมกันในสัปดาห์หน้า หรือว่าวันศุกร์นี้นะคะ โอเค โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวครูจะมีคลิปต่อไปให้ก็คือเดี๋ยวเราจะมาฝึกร้องเพลงกันนั่นเองนะคะ อย่าลืมจดใส่เนื้อเพลงใส่สมุดนะ แล้วก็ไปหัดอ่านคำแต่ละคำแต่ละประโยคมาด้วย เวลาร้องเพลงเราจะได้ร้องพร้อมกันได้ง่ายนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ goodbye.